ครับสวัสดีครับวันนี้ไก่พาชม ชาแนล นะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูการ โหลด test นะครับของ winch 80 ตันนะครับวันนี้นะครับก็ตอนนี้กำลังเตรียมการนะครับเอา frame แล้วก็เอาลูกปูนมาใส่นะครับตอนนี้ก็จะใช้ลูกปูนทั้งหมดนะครับ จะใช้ลูกปูนทั้งหมดนะครับในการโหลด test winch นะครับตอนนี้เราก็กำลังเตรียมการอยู่นะครับครับตามผมมาครับเดี๋ยวผมจะพามาดูทุกขั้นตอนในการโหลด test winch ครับ ครับนี่ครับนี่ก็ตอนนี้ผมก็กำลังเตรียมการที่จะ ทำการโหลด test winch 80 ตันตัวนู้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังที่จะเตรียมนะครับ ก็มี นายช่างครับเป็นนายช่างปองนะครับจะมาควบคุมในการโหลด test วันนี้นะครับก็จะมาคอยดูนะครับ นี่ก็กำลังเตรียมการอยู่นะครับก็จะมีแท่นลูกปูนแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นเฟรมของลูกปูนนะครับแต่ลูกปูนมันไม่ใช่มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมีขึ้นมาอีกนะครับ อยู่ตรงรถเทรลเลอร์ทางด้านนู้นนะครับ ก็จะมีทั้งหมด6ลูกนะครับเดี๋ยว ถ้าไม่พอคงจะต้องเอา counterweight ของเครนนะครับใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับก็เฟรมก็จะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะใช้ winch นี่นะครับ80 ตันตัวนี้นะครับเพื่อที่จะโหลด test winch ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังที่จะเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ พร้อมแล้วเราก็จะเริ่มโหลด test กันทันทีนะครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังจะยกลูกปูนเข้ามาใส่นะครับ ลูกปูนเราจะใช้ประมาณ6ลูกนะครับเสร็จแล้วเราก็จะใช้ counterweight ของเครนนะครับ ถ่วงเข้าไปอีกครับลูกปูนนี้ลูกละ9ตันนะครับลูกละ9ตันนะครับตัวนี้นะครับเราใช้ลูกปูนมีอยู่6ลูกนะครับ ลูกปูนจะน้ำหนักอยู่ที่9ตันต่อ1ลูกนะครับ ส่วนเฟรมตัวนี้นะครับก็ทั้งเฟรมทั้งลูกปูนนะครับจะหนักอยู่ที่10ตันนะครับ รวมทั้งเฟรมตัวนี้นะครับ แล้วก็จะบวกด้วยลูกปูน6ลูกนะครับลูกละ9ตันขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมี counterweight สีน้ำเงินอยู่ฝั่งนู้นนะครับของเครนนะครับเราจะขึ้นมาถ่วงอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็น้ำหนักคร่าวๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่เราจะใช้ test winch 80 ตันของเรานะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะยกลูกปูนนะครับก้อนละ9ตันครับเข้ามาวางอยู่บนแท่นอันนี้นะครับ ครับตอนนี้ก้อนแรก เราก็เอาลงมาวางแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นก้อนที่2นะครับ เทรลเลอร์1คันก็จะบรรทุกมา3ก้อนนะครับตอนนี้ก็เหลือบนรถอีก2ก้อนนะครับ วันนี้จะมีเทรลเลอร์บรรทุกมา2คันนะครับคันละ3ก้อนนะครับ ครับตอนนี้ก้อนที่2ก็ลงมาวางเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นก้อนที่3นะครับ ครับตอนนี้เราก็วางได้3ลูกแล้วนะครับยังเหลืออีก3ลูกนะครับก็จะเห็นตัวเลขนะครับตรงข้างลูกปูนนะครับ ก็จะมีตัวเลขนะครับอยู่ที่ 9,130 กิโลนะครับก็ประมาณ9ตันกว่าๆนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เอาลูกปูนใส่ ที่เฟรมเรียบร้อยนะครับ ก็น้ำหนัก ตอนนี้นะครับเดี๋ยวยกขึ้นไปเดี๋ยวก็จะมีมิเตอร์ข้างบนเช็คนะครับว่าทั้งหมดมัน กี่ร้อยกี่พันตันนะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้ counterweight ตัวสีน้ำเงินนะก็อยู่ที่12ตันนะครับตัวบนนะครับแล้วก็ก้อนปูนก้อนละ9ตันนะครับ แล้วส่วนเฟรมตัวนี้นะ เฟรมตัวนี้คือ10ตันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่เราจะเริ่มการ load test กันนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ LG5 โคกกวดนะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มทำการ load test กันนะครับตอนนี้ก็ใส่สเกนใส่เลยให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วจากนั้นก็เราก็จะเริ่มทำการ load test กันนะครับ นี่จะเป็น winch 80 ตันนะครับ นี่ก็จะมีระดับนายช่างเข้ามาดูนะครับในการ load test นะครับ
ไม้เซลฟี่ไปไหนไม้เซลฟี่อะ
ไม่ได้เอามาเลยเนี่ย <laughs> อันนี้ก็สเกนจะอยู่ที่ตัวละ35ตันนะครับมีทั้งหมด4ตัวนะครับ จะมีทั้งหมด4ตัวใช้สเกน4ตัวตัวละ35ตันนะครับ แล้วก็จะมี นายช่างเข้ามาเช็ค การ load test ด้วยนะครับแล้วก็ safety นะครับ อันนี้ครับมันจะเป็นตัวเลขข้างบนนะครับจะบอกน้ำหนักของ น้ำหนักทั้งหมดนะครับของ ที่เราจะ load test นะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ยกนะครับก็ จะเป็นน้ำหนักของสลิงกับ ตัว lifting ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะการ load test นะครับพอเสร็จแล้วก็จะเริ่มยกขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เรายกน้ำหนักให้ตึงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการยกขึ้นมานะครับอยู่ที่ ความสูงอยู่ประมาณ50เซนนะครับตอนนี้นะครับ ก็น้ำหนักโดยรวมนะตอนนี้นะครับที่จอดอยู่นิ่งๆนะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่83ถึง84ตันนะครับ ตอนนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับน้ำหนักโดยรวมทั้งหมดนะครับ84ตันนะครับ แต่ winch เรา 80 ตันนะครับทีนี้เราโหลดให้มัน over ขึ้นไว้นะครับ นี่ครับก็ จะยกคาไว้ก่อนนะครับ ประมาณสัก2-3 นาทีหรือ 5 นาทีนะครับ จะดูว่าเบรกของ winch นั้นทำงานได้ปกติไหมนะครับ ว่า เบรกจะ ทำงานได้ดีหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ สลิงแล้วก็ด้วยนะครับ ก็สลิงนี้จะมีการแตกหรือฉีกขาดหรือเปล่านะครับ ก็จะเช็คสักประมาณสัก5 นาทีถึง 10 นาทีนะประมาณนี้ครับ ครับตอนนี้เราก็เริ่มที่จะ load test จะมีระดับเมตรวัดอยู่นะครับตอนนี้ก็มีระดับนายช่างนะครับเข้ามาเป็นสักขีพยานนะครับ ในการที่จะ load test ในครั้งนี้นะครับ เราจะใช้เวลาสักพักนึงนะครับ แล้วก็จะกลับไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ เพื่อที่จะเช็คว่าเบรกนั้น ทำงานได้ดีหรือเปล่าสลิงนั้นยืดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะมี consult แล้วก็ระดับนายช่างครับเขาจะมาเป็น คอยเช็คแล้วก็เป็นสักขีพยานนะครับ ว่าตัวนี้จะเป็นยังไงครับ
ถ่ายเร็วเดี๋ยวมันร่วงลงมา
จะจับระดับเมตรเอาไว้นะครับ ครับนี่ก็จะมาเช็คฝั่งนี้นะครับ นายช่างใหญ่นะครับ จะมาเช็คนะครับ โอเคครับหลังจากที่เช็คเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขึ้นลงเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราจะทิ้งไว้15 นาทีนะครับ ตามที่นายช่างและ consult เขาแนะนำนะครับ ทิ้งไว้15 นาทีนะครับ แล้วเราจะมาเช็คกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้น้ำหนักโดยรวมทั้ง frame ทั้งลูกปูนทั้ง counterweight นะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ 84 ตันนะครับ ตอนนี้นะครับ น้ำหนักโดยรวมนะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ 84 ตันนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ 15 นาทีครับจะกลับมาเช็คกันใหม่ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเช็คใหม่อีกรอบนะครับ หลังจากที่ 15 นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็เช็คนะครับ ก็จะอยู่ที่ 50 เซนเหมือนเดิมนะครับ ระบบเบรกตอนนี้ใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็สลิงนะครับ ไม่มียืดนะครับ แล้วก็ระบบเบรก ใช้การได้ดีนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ นายช่างเขาก็มาเช็คกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ตอนนี้ทุกอย่างโอเคนะครับ ทุกอย่างผ่านหมดแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็เราก็จะเอา นี่ครับ เดี๋ยวนายช่างก็จะมาวัดอีกรอบนึงนะครับ ครับ ตอนนี้ครับการ load test ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ก็การทำงานของ winch 80 ตันนะครับ ระบบทุกอย่างนะครับ ก็ใช้ได้ตามปกตินะครับ ตอนนี้ ก็เหลืออีกอย่างเดียวนะครับ คือโหลด main truss ทั้งระบบนะครับ ก็จะรอ segment ยก ทั้ง span นะครับ เพื่อโหลด ทำการ load test ของ truss นะครับในครั้งต่อไปนะครับ ก็จะครับตอนนี้เราทุกอย่างเราจบแล้วนะครับ ในการ load test winch 80 ตันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับไก่พาชม Channel นะครับ ก็ได้นำเสนอการ load test ของ winch 80 ตันมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ แนะนำกันคร่าวๆนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับยังไงก็ฝากแนะนำเพื่อนๆนะครับ ที่อยากรู้งานประเภทนี้นะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับ ทางช่องไก่พาชม Channel นะครับ แล้วก็ ดูก็ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณมาอย่างยิ่งนะครับครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับว่าไก่พาชม ชาแนลจะมีอะไรมาให้ดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ